ภาคเหนืออากาศหนาวเย็นภูมิประเทศเป็นป่าเขา
ใช้ภาษาไทยให้ถูกหลัก เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภาษาชาติ รายการต่อไป
พบกับรายการภาษาที่ดีกับน้องบีเบล และลำดับต่อไปพบกับรายการรอบรู้เรื่องชาวบ้านครับ
ในวิถีแห่งเทคโนโลยีและการสื่อสารไร้พรมแดน ท่ามกลางสังคมที่มีค่านิยมยอมรับนับถือวัตถุมากกว่าคุณค่าของจิตใจนั้น หลายๆ สิ่งกำลังเจริญก้าวหน้าไปอย่างไม่มีขีดจำกัด ในขณะที่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่กำลังดำดิ่งสู่ห้วงเหวแห่งหายนะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือ ความเป็นไทยและภาษาไทย ภาษาชาติของเรานั่นเอง ที่กำลังถูกค่านิยมของคนรุ่นใหม่รุกรานจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมอยู่เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการภาษาที่ดีกับน้องบีเบลอีกแล้วค่ะ รู้หรือไม่คะว่าในปัจจุบันนี้ในสังคมไทยเรานะคะ มีปัญหาด้านการใช้สื่อภาษามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะคะ คือการที่เรานะคะมีปัญหาระหว่างภาษาระหว่างคุณครูกับนักเรียนค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มี 2 เหตุการณ์ด้วยกันค่ะ ที่จะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนได้เห็นถึงปัญหาในเรื่องการใช้ภาษาของเราให้ได้รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งในเรื่องที่หนึ่งนะคะ ปัญหาของเรานะคะก็จะเกี่ยวกับการพูดค่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องหรือว่าปัญหาจะเป็นยังไงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ติดตามชมในเวลาต่อไปเลยค่ะ
เฮ้ย คุณครูมาทำอะไรกันวะ คุณมาทำอะไรครับ ยังไม่ถึงคาบเลยครับ
ค่ะพอดีว่าวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาขอเลทเวลานิดนึงสักประมาณบ่าย 3:15ค่ะ ทุกคนโอเคไหมคะ
ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นเอ๊ะเมื่อกี้บ่าย 35ถึงบ่ายโมง 35
ถ้าจะไม่ผิดน่าจะบ่าย 35มั้ง
บ่าย 35บ่าย 35ช่างไม่มีข้าวก่อนเลย
ไปกินข้าว
นี่ก็บ่ายโมง 15แล้ว ทำไมเด็กยังไม่มากันนะ วันนี้เนื้อหาที่จะสอนไม่เยอะ น่าใช้เวลาไม่นานโทรศัพท์แบตหมด ติดต่อใครก็ไม่ได้เลย เด็กก็มาช้า
เอ้าเฮ้ยบ่าย 30แล้วใกล้บ่าย 35ไปได้แล้วไป
ไปไป
อ้าวคุณหลับแล้วก็ได้ไหนตอนไหนนะ
เราต้องไปตอนไหนแล้วมาตอนไหนครับ
เอ้า
ครูครับ
แล้วเราแปลงต่อไม่ปลุกดี
ปลุกดีกว่ากูว่า
เดี๋ยวต้องมาเรียนชดอีก
เออ
เบื่อ
แกยิ่งสอนสอนเพื่อนน่าเบื่ออยู่ครับครูครับครูครับ
แป้งคะ
ครูครับ
เอ้าทำไมพวกเธอถึงเพิ่งมา ดูเวลาสินี่มันกี่โมงแล้ว
บ่าย 32ครับ ก็ครูบอกว่าให้มาบ่าย 35ตอนนี้บ่าย 32ไม่สายนะครับ
ไม่สายนะครับ
ไม่สายอะไรนี่มันเกินมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะ
ก็ครูบอกว่าบ่าย 35 ไม่สายนะไม่สาย
หรอฉันพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ
เอา
ฉันบอกว่าเธอว่าบ่าย 35หมายถึงว่าบ่ายโมง35 นาที
เอาแล้วทำไมครูไม่พูดได้ชัดว่าบ่ายโมง35ทำไมครูถึงพูดว่าบ่าย 35 พวกเราก็เข้าใจผิดหมดเลยว่าเป็นบ่าย 35 ครับ
35 ครับ บ่าย 35
อ้าวแล้วทำไมไม่ถามฉันล่ะ
เอาแล้วครูไม่บอกครับครูบอกว่าบ่าย35เราคิดว่าบ่าย35แล้วครูก็ไม่ทักหาพวกเราด้วย
ใช่แล้วนี่ฉันมารอตั้งนานแล้วเป็นเกือบ2 ชั่วโมงอ่ะที่ฉันมารออยู่ แล้วจะเอายังไง
ก็เรียนก็ได้ครับ
ถ้างั้นครูก็ต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะครูคงสื่อสารไม่เข้าใจเองครูต้องขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรเลยครับครู
ไม่พื้นหลัง
ไม่เปลือไม่เปลือ
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะก็เหมือนสำนวนที่ว่าผิดเป็นครูก็ต้องเข้าใจนะ
นี่จะเป็นผอแล้วนะครับ
ใช่ครับครู
ใครเป็นผอคะ
ครูน่าจะได้เป็นผอครับเร็วๆนี้
น่าจะเป็นครูเลยครับที่เป็นผอ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เราได้ยกตัวอย่างกันเมื่อสักครู่ค่ะทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เราได้รับชมกันเมื่อสักครู่นะคะเราจะทำให้เห็นว่าครูและนักเรียนในปัญหาด้านการศึกษานะคะมีให้เห็นได้ชัดอย่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งการชี้แนะไม่ชัดเจนการที่เราไม่เข้าใจแต่เราไม่กล้าถามการที่เรานะคะไม่ชัดเจนหรือว่าพูดกำกวมในทำให้ความหมายของเรานะคะคลาดเคลื่อนกันค่ะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะทำให้เรานะคะได้สรุปวิธีแก้ไขมาให้ดังนี้ค่ะ1นะคะเรานะคะควรที่จะชี้แนะเวลาให้ชัดเจนหรือว่าพูดเวลาให้ชัดค่ะ2นะคะเวลาสมมุติว่าเรามีอะไรที่ไม่เข้าใจนะคะเราก็ควรที่จะถามไปโดยทันทีค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความไม่เข้าใจกันหรือว่าเพื่อไม่ให้ทำให้เรานะคะ คิดผิดไปคนเดียวค่ะ และเหตุการณ์ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ที่2ค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่2นะคะก็จะเกี่ยวกับการใช้ภาษาในทางที่ผิดค่ะซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ว่าการใช้ภาษาของเรานะคะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยค่อนข้างที่จะมากค่ะเหตุการณ์ที่เราจะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะคะก็จะทำให้เห็นชัดขึ้นของการเปลี่ยนแปลงของภาษาในยุคนี้ค่ะ
เฮ้ย หนักใจกับเด็กสมัยนี้จริงๆเลย นี่พิมพ์อะไรกันมาอีกนี่ ถามว่าจะเรียนเสาร์อาทิตย์ไหม บอกว่า เค เค ครับ นี่คืออะไรนี่ เค เออ งงมากเด็กสมัยนี้ ไม่รู้พิมพ์อะไรทั้งนั้นเลย เนี่ยน่ารัก นี่คืออะไรนี่น่ารัก งงเรา
อะไรเหรอ ไอ้ป้าห้องสองไง โคตรเหี้ย ตลกมาก
ยังไงหรอ
มันอยู่แบบ
ขออนุญาตครับ
เค เค ครับ เค เค
เข้ามาเลย
ว่าไงครับ
ครับ สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับ วันนี้ก็คือเป็นการเรียนซัมเมอร์ หรือการเรียนติวพิเศษให้กับนักเรียนชั้นมัธยม 6 เพื่อสอบโอเน็ตหรือเอเลเวลนะครับ หลังจากคุณครูได้อ่านแชทนักเรียนที่สอบถามไปในแชท คุณครูรู้สึกว่าการใช้ภาษาไทยของนักเรียนค่อนข้างวิกฤตนะครับ เช่นคำว่า เคครับ ครับ ฟู่ น่ารัก นี่คุณครูก็บางทีคนอื่นอาจจะอ่านไม่เข้าใจครับ บางทีครูก็อ่านยังไม่เข้าใจของลูกเลย คุณครูคิดว่าวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องนี้ก็คือ ครูคิดว่าการพิมพ์ให้ถูกหลักถูกไวยพจน์หรืออะไรของภาษาไทยคำควบกล้ำหรือการใช้ภาษาการเขียนคำที่ถูกต้อง มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้หรือการนำไปใช้ในชีวิต หรือการไปดำรงชีวิตในมหาลัยเพราะบางคนก็ไม่ได้เข้าใจเหมือนเราเช่นครับฟู่บางคนคุณครูอาจารย์ก็ไม่เข้าใจก็คือหมายถึงอะไรแต่คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ปรับตัวนะครับ ใช้คำให้ถูกหลักเช่นสวัสดีครับ ไม่ใช่ครับฟู่ ครับฟู่มันแบบน่ารักไม่ใช่มันคือน่ารักมันแบบดีกว่าคุณครูคิดว่าก็ให้นักเรียนทุกคนได้กลับไปคิดแล้วก็ฝึกฝนบางครูก็เข้าใจภาษาวัยรุ่นแต่คุณครูคิดว่านักเรียนก็สามารถปรับได้ในทีละเล็กทีละน้อย เพื่อให้เข้ากับผู้อื่นได้นะครับเราก็จะมาเรียนกันเลยนะครับ ในหัวข้อเรื่องว่าใช้ภาษาให้ถูกหลักนะครับเอาละครับนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรบ้างครับกับการเรียนภาษาไทยให้ถูกหลักวันนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับเข้าใจแจ้งแล้วครับ
ที่ครูพูดไปเมื่อกี้นายป้อมเธอไม่ฟังครูเลยว่าใช้ภาษาอะไรเขาพูดใหม่สิ
เข้าใจแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนไปปรับตัวและปรับใช้ภาษาให้ถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเหตุการณ์ในลำดับที่ 2 ที่เราได้จำลองมาให้ทุกคนได้เห็นปัญหาของการใช้ภาษาระหว่างคุณครูกับนักเรียนค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ที่เราได้จำลองให้เห็นในเหตุการณ์ที่ 2 นะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ชัดค่ะ ในเรื่องปัญหาของการใช้ภาษาของเด็กนักเรียนเด็กยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามยุค และก็เปลี่ยนแปลงตามโลกของเราไปอย่างมากค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าจากตัวอย่างที่เราได้ยกตัวอย่างกันเมื่อสักครู่นะคะทำให้เราได้เห็นว่าการใช้ภาษาที่ผิดตามหลักบริบทและโอกาสในเรื่องต่างๆนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะสื่อสารกันผิดหรือว่าคนที่เราต้องการที่จะสื่อสารหรือคนที่รับสารนะคะ เข้าใจความหมายของเราผิดแปลกไปจากเดิมได้ค่ะ
ครูกับการใช้ภาษา ครูเป็นอาชีพที่ต้องใช้ภาษาสื่อสารกับนักเรียน ดังนั้นภาษาที่ครูจะใช้มันต้องถูกต้องและเหมาะสมและถ่ายทอดออกมาเป็นภาษา คำนึงถึงบุคคล กาลเทศะและสถานที่ ดังนั้นคือให้ผู้เรียนเข้าใจในภาษาและได้รับรู้ทักษะและเข้าใจจากการสื่อสารและสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเป็นครูที่ดีนั้น ไม่เพียงเฉพาะครูคนนั้นจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะสอน หรือมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆอย่างเพียงพอ ที่จะถ่ายทอดแก่คนอื่นได้ การถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนนั้น ย่อมถ่ายทอดด้วยภาษาและคำพูด ดังนั้น ครูกับการใช้ภาษาจึงมีความสำคัญต่อกัน และครูที่ดีนั้นยังจะต้องทุ่มเททั้งกายและใจ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง จากเหตุการณ์ที่หนึ่งที่เราได้รับชมกันนะคะ จะเห็นได้ว่าการที่ กูลืม จะเห็นได้ว่าโอเคมา
เอา
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเหตุการณ์ที่หนึ่งที่เราได้ยกตัวอย่างกันเมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้นั่นไงเป็นไงล่ะไปหนึ่งสองสามปึ๊บเรานะคะก็ควรที่จะชี้แนะให้ชัดเจนแล้วก็ทำทุกอย่างให้ ได้ไม่ได้อะมึงเป็นไงดี
ทำใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ผ่านที่เราใหม่ โอ้ย ควรที่จะพูดถามกันให้ชัดเจนว่า เราจะเอายังไงกับครูอีดีตอนนี้
เออรอบเดียวรอบเดียว
อีกรอบเดียวมารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายหนึ่งสองสามเป็นยังไงกันบ้าง แบบว่างั้น โอ้ยหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเร็วไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหตุการณ์ที่เราจะยกตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นชัดขึ้นของการเปลี่ยนแปลงของภาษาในยุคนี้ค่ะ
กูถ้ากูบอกว่ากูลืมอัดอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
<laughs>
ระหว่างการสื่อสารระหว่าง
Gak usah ente-ente, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Angin tuh. <laughs> Anjing. Gue sampai nangis deh.
แบบอ้าปากนะ
เออ ไม่ปิดหน้าไม่ปิดหน้ามึงต้องทำหน้าทุเรศที่สุด อ้าปากอีก อ้าว ครูครับ เดี๋ยวคุณสิ
พูดไงต่อ
นั่นไหนค่ะทำไปทำไมคะ
อยากรู้ครับว่าอะไรมีอะไรครับไม่เคยเห็น
บอกไหมเปิดคลิปได้ไหม
มันเปิดได้จากนี้มึงแม่มันออกมา
เปิดซิปเพื่ออะไรคะพัดลุงไม่มีเหรอคะ
พัดลุงไม่มีให้เห็น
บ้านใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแต่
ไม่มีเก้าอี้โฟมครับ
เฮ้ย แล้วคุณครูมาทำอะไรล่ะ
นั่นสิ
มึงเล่นกันสนุกสนุกดิโดมมึงอย่าอยู่อดตายอยากดิ
เร็วได้เร็ว
นอนแล้วก็อายุสั่งไง
ฉากนี้ใส่เพลงมึงเล่นเลย
อาจจะเอ๋ตัวเอง อยู่นี่เฮย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ
เบสเบส
เฮ้ยชื่ออะไรนะติดนี้อ่ะไม่รู้จักเลย เสียบไปเสียบกดเสียบ โดน
เดี๋ยวมึง โอ้ยจริง จากเหตุการณ์ที่เราได้ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดว่า
ว่าลืม
ก็เรา
ก็เราลืมอ่ะ ก็เราลืมอ่ะ